เทมเพื่อคร์ลพัฒนาเป็นไงบ้างคะเราจะขออากาศไปแล้วก็กระแสตาวรับก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยแต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์บางสิ่บางอย่างแต่ก็เราก็เก็บมาเพื่อที่พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆในรูปแบบของสิ่งที่เราต้องแบบพัฒนาดูอะไรบ้างดูอะไรบ้างคำวิจารณ์ ผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านครับไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านแต่ก็จะมีเพื่อนๆมาบอกพี่สาวบอกคนในครอบครัวมาบอกอนบในเรื่องของอความต่างความต่างวัยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมงผมแค่รู้สึกว่าอ๋อมันมันมันก็คงจะมันตรงกับคาแรคเตอร์ของของของทุกตัวตัวคาแรคเตอร์ของเขาอู่แล้วไม่ใส่ได้ในเรื่องนี้ใช่ไหมไม่ได้ครับผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้มีเลิฟซีเพราะตอนนี้เนี่ยมันช่วงห่างของอายุใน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 ละครเนี่ยเขามีฐานะที่แบบว่ามั่นคงเราก็จะเป็นแบบ เด็กที่กําลังสร้างตัวสร้างตัวใช่ครับมันก็ค่อนข้างดี่หายเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่ด้วยกันเคมีก็จะเกิดมันไม่น้อยใช่ไหมที่เกี่กับการที่แบบว่าละครเราโดนคนวิจารณ์อย่างเงี้ลบอยู่ไม่ครับผมผมเข้าใจผมเข้าใจผมผมแค่รู้สึกว่าพอคนดูอ่ะจะจะเท่ากับเท่ากับพุ่มกับจะจะต้องเขาเขาต้องทุกวันนี้มันโซเชียลที่เขาแบบสามารถเข้าถึงได้แล้วเขาได้มี มาตรฐานในการขึ้นชอบในแต่ละในแต่ในแต่ละรูปแบบของเขาอยู่แล้วหรือเราเตรียมใจเป็นตัวมาตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงต้เจอแน่นอนอย่างเงี้ยเพ่ไม่หรอครับก็ก็ตามในเรื่องของกระแสแหละครับถามว่าเตรียมใจไหมก็ผมก็ผมแค่รู้สึกว่าผมเต็มที่กับกับงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายมาแค่นั้นแค่นั้นก็ถือว่าจบแต่คนจะบอกว่าเรามันเป็นละครคอมกว่าไม่ยิ่งใม้ยิ่งยากอ่อนได้ตลอดการได้ที่เป็นที่น่าพอใจแบบทุกคนครับ นักข่าวดื่มน้ำชาเยอะครับแย่งกันพูดครับเด็กจริงไนมลพอใจไหมลูกก็ถือว่าจริงๆอ่ะผมผมเล่นละครก็ไม่เคยที่จะแบบลงมาแบบขนาดนี้ส่วนมากก็จะแบบสักสี่สักอะไรอย่างเงี้ยมันมันแต่มันก็ด้วยแบบในช่วงจังหวะ ในรูปแบบของของการนอนแอร์มาอาจจะคนคนอาจจะแบบยังยังไม่เข้าใจในเรื่องของถังเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะดีขึ้นคุณจะได้แบบรับรู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ใช่คุณตกใจไหมกับการที่แบบมันค่อนข้างเยือดิ่งตั้งแต่คุณไปรับแสดงมาตกใจตกใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็จะอยู่ที่แบบเกณฑ์มาตรฐานไม่ต่ำกว่าสี่อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็เข้าใจครับว่าในในปัจจุบันนี้ ช่องทางในการรับชมมันมันก็เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะอะไรอย่างเได้คุยกับพี่ติ๊กไหมครับด้วยเลตติ้งที่มันเราก็ตกใจที่เเขาป็นตกใจมนะคะผู้จัดใหม่ด้วยอย่างงเี้ยผมยังไม่ได้คุยเลยครับแต่เพียงแค่ว่าผมว่าพี่ติ๊กก็น่าจะมีรูปแบบของการวางแผนหลังจากนี้เพิ่มขึ้นแหละครับกับพี่อ้ําอะคะกับพี่อ้ําพี่อ้ำผมว่าเขาเขาชอบตัวละครเขามากแต่แต่ในเรื่องของกระแสเลตติ้งต่างๆผมว่าทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจ ม,มันมัน้อยหรือว่าเสียเซล์อะไรไมหมหลบด้วยตัวแม่กันเลยไ,ไม่เลยครับไม่เลยครับ<ม>แค่<ม> <ๆ S 2> ทุกคนดู<ม>แล้วบางส่วนบางกลุ่มชื่นชอบก็ก็ดีใจแล้วครับก็ดีใจแล้วจากนี้แบบเรากับพี่อั้มก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่าได้จีนได้ฟินกันนะน่าจะมีเข้ามาเยอะเพราะว่าช่วงอาทิตย์นี้แหละครับน่าจะเริ่มเข้ามาแบบปรับความเข้าใจหากันแล้วก็น่าจะ เริ่มที่จะในความรู้สึกที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างี้ครับที่ยังไม่เห็นจุดขายของละครนะใช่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 แต่เดี๋ยวจะมีแล้วครับเดี๋ยวจะมีกำลังาจพี่หนิงครับไม่ไม่ไม่ได้มองไม่ได้คาดหวังส่วนนั้นเลยครับแค่ทุกคนดูแล้วก็มีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายไปกับไปกับละครของเราก็โอเคแล้วครับนนตนี้มาให้กำลังใจพี่หนิงเนาะใช่ครับเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ดีท็อกดีท็อกโปรตีนใช่ครับโปรตีนดีท็อกของพี่หนิงก็วันนี้จริงๆอ่ะพี่หนิงก็เช็คคิวมาได้วันว่างพอดีก็เลยมาครับจริงจริงๆแล้วอ่ะเขาขายดีมากเลยนะครับคือหมายถึงว่าเขาเริ่มทํามาล็อตแรกขายหมดแล้วนี่ก็ได้แบบเรื่องงามยามดีในการเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเรื่องราวของพี่หนิงช่วงนี้มันก็จะหนักนึดงนึงแต่เขาก็ยังงานได้อยู่เข้มข้นในตัวพี่หนิงยังไงบ้างดูชมในตัวเขายังไงบ้างเ คือพี่หนิงเป็นคนที่มีความเป็นเืออาชีพสูงมากๆก่อนก่อนที่จะมาออกงานเราก็มีโอกาสได้เจอกันก็เหมือนกับพอต้องรับความรู้สึกหลายๆอย่างหลายๆทิศทางในเรื่องครอบครัวในเรื่องของงานในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวที่แบบรับเรื่องเยอะมากๆในในชีวิตผมก็เป็นห่วงผมก็เป็นห่วงเฉพาะที่อ,อยู่ใน ส่วนที่เขาต้องทํางานพี่นิงก็เต็มที่เต็มที่มากๆในการทางานแต่เราก็พยายามที่แบบไม่คูยกับเรื่องข่าวเรื่องอะไรใช่ไหมเวลาอยู่ที่นี่ใช่ครับใช่ครับเราจะห่างๆอยู่ดูอยู่ห่างๆให้กําลังใจอยู่ห่างๆถ้าเกิดว่าผมจะเป็นคนที่ถ้าเกิดผมจะไม่ค่อยถามแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไหวจริงๆเขาก็จะบอกทุกคนนะฮะไม่ใช่ครับพี่นิงทุกคนถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่ตัวเองเริ่มไม่ไหวกับกับชีวิตตัวเองผมก็จะเป็นคนที่คอยซับแล้วก็คอยแบบรองรับความรู้สึก แล้วก็รับฟังเขาอะไรย่ที่ผ่านมาดูแลบนรู้สิทของแม่เราป็นยังไงบ้างรับเป็นรับฟังครับเพราะว่าคนให้ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำที่หนิงเยอะมากๆอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเพิ่มเพิ่มให้เพิ่มเพิ่มให้เพิ่มให้สิ่งที่ผมทำได้ก็คงจะเป็นในรูปแบบที่รับฟังแล้วก็มีแนวทางบางอย่างที่ผมพอช่วยเหลือได้ในเรื่องน้องในเรื่องครอบครัวบางอย่างที่ผมสามารถแบบเข้าไปช่วยเหลือได้ผมก็จะเข้าไปช่วยเหลือในตรงนั้นเดี๋ยวเมื่อกี้มีมม ตาคอด้วยที่ตอนที่แบบว่าเนื้อเพลงมันใกล้จะโดนกับพี่หนิงด้วยในช่วงนี้ใช่ครับผมผมแค่รู้สึกว่าทุกคนรอบข้างพี่หนิง่ะก็อยากจะให้กําลังใจพี่หนิง <ừ> ทั้งหมดนั่นแหละครับแล้วก็เป็นเป็นเพลงที่ผมก็อยากจะมามอบให้เพื่อเป็นกําลังใจ <ừ> ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเข <ๆ S 1> าโดดเดี่ยวหรือว่าเหลือแค่ตัวคนเดียวเพราะจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยู่รอบข้างพี่หนิงรักพี่หนิงมากๆอือว่าพี่หนิงแข็งขึ้นเนาะครับ ชน่แต่น้องนี่บ้างชัช่วงแน่เลยแต่น้องนี่รีบบ้างเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าน้องใช่ไหมเห็นไปทำสีผมอะไรแม่เขาแอดดูใครับถามมันเป็นช่วงปิดกล้องละครพอดีแล้วก็มีเวลาก็เลยแบบอยากลองเปลี่ยนลุคดูน้องก็แบบช่วงปิดเทอมพอดีก็เลยแบบอยากทำไฮไลท์อยากทำอะไรเงี้ยครับคือเราเป็นจุดกำเนิดเป็นจุดเริ่มต้นไปชักชวนน้องทำ ก็ทำมาก่อนแล้วก็มาเซอร์ไพรส์กันพอดีครับพร้อมกัพร้อมกันเลยไม่ได้ชวนน้องทำเองใช่ไหมก็ผมผมชื่นชื่นชื่นชมน้องอยู่แล้วถ้าเกิดว่าน้องทำอะไรผมชื่นชมหมดไม่มีห้ามอวยอวยอวยติดอวยครับแล้วนม่ไม่ไม่ดุแม่ไหมดุเราไหมไม่ดูแต่แม่บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องกลับมาทํางานก็ต้องรีบกลับมาให้มันเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมมันเดือเดือแบบเข้มอยากจะลองทำสีผมดูอยากลองอยากลองดูว่ามันเราคือผมไม่เคยทําสีผมเลยแล้วก็อยากลองดูว่า มันจะเข้ากับตัวเองไหมถ้าเกิดเป็นสีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเฉดนี้แบบนี้อะไรไม่เคยแบบกัดสีผมแบบจริงจังอะไรแต่พอได้ลองทําผมว่าผมก็ชอบนะชอบใช่ใช่ครับแต่มีช่วงเวลาย้อมเลยอย่างไรย้อมไดเข้าเรื่องเลยแล้วกันเอาวีแล้วพี่เชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นที่พี่สัมภาษณ์ผมอะวันตรงวันวันต่อมาเต็มปีเลยดีเห็นไล่ะกระแสดีเราจะต่อเนื่องใช่ไหมฮะคนชอบคนชอบ น้องเขาฟิตช้ำไปหมดแล้วตอนนี้คนน้อช้ำไปแล้วคนเอนดูเนี่ยเห็นไหมคุยเรื่องงานแป๊บเดียวคือคุยเรื่องเพศสัมพันธ์จะยาวแล้วยังยังเคนเขามีอะไรคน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 เข้ามายังกับเรายังไงบ้างฟิตแบบตอนนั้นเห็นบอมี่คนก็ขอเข้ามาพิสูจน์เยอะขนาดเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ทุกคนแล้วพอไม่ต้องพูดแล้วคือ คุณแม่นะถ้าเกิดว่าได้รู้น้องจับได้ลากเพื่อนมาลากเพื่อนจับพี่จับได้น้องจับได้น้องจับได้ผมก็บจับได้จริงๆก็แบบลองก็แบ่งปันกันแบ่งปันกันเราไม่้ห่วงตัวหรอกพี่เขมเป็นพระเอกนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไม่จริงอาคาที่สุดไปเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอัแม็เข้มมันก็เพลินดีครับเดี๋ยวไหมเกี๋ยวไหม มีใครแบบมีใครดับเข้ามาเข้ามาแล้วแบบโอ้โหเข่นขยอนอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมผมก็จะแกล้งคือเวลาที่แบบเราอุ้ยอุ้ยพี่อย่าทำอย่าทำเขาจะยิ่งอยากทำนานผมก็บอกเอาพี่ลองลองดูแต่ทำแล้วอย่าปล่อยนะก็ทำให้มันจบจบไปจริงๆแล้วเขาก็แล้วเราไปท้าไว้ทำแล้วอย่าปล่อยคุณแยนก็ไม่ปล่อยจริงๆนะ ก็ไม่ปล่อยนะเขาก็แบบจับอุ้ยเขินเเขาก็จะมีแบบอารมณ์แบบเขินๆคือราพูิใจกลายเป็นห้ำสาธารณะไปแล้วเราถ่ายชนไปแล้วเราสู้กลับไหมคะสู้หมายถึงอุ้ยเติมมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเติมหมดตรงเนี้ยโอ้ยทุกคนแพดหมดเลยนะยังไงยังไงทุกกลับไหมไม่สู้ยังไงอ่ะต้องแบบ้องต้องจบหรอไม่ปิด เอออ๋อไม่ก็ก็ให้แค่ฝั่งขวาเพราะฝั่งซ้ายให้แม่ยายรักดีกว่าอ๋อก็เก็บไว้ต้องแบ่งแต่ลัวคนจะไม่กล้าเข้าหาไหมบบว่าเออแบบมันเกินอ่ะกลัวกลัวครับเพราะว่าเราก็โอเวอร์ด้วยสิขายช่องช่องคุณเนี่ยคุณกลัวไหมเพราะบอกว่าท่านข่าวช่องนี้คือวันที่คุณจะตามจับทุกคนเลยโหเนิ้ิวนิ้วหนวดกวางควรจะตามจับทุกคนเลยนะ อยากอยากจะดูแหละเราก็คงอยากแบบหมั่นเที่ยวแหละครับอ่าอยากเล่นกับน้องนิดนึงจริงหรือเปล่าที่จะได้บอกเพื่อนที่ถูกอะไรส่วนใหญ่คอนเฟิร์มว่าไงพี่เข้มเห็นไหมพอเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องอาไว้อวะเอาไว้อะวะเรื่องเอาไว้อะวะจะแบบจะวนอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่กับเพื่อนก็จะคุยแต่เรื่องพวกนี้ใช่ไหมล่ะอ่าบ้าเพื่อนบอว่าต้อง่านยังไงให้มีคุณภาพปัญจาบัณฑ์กันหรอส่วนใหญ่คอนเฟิร์มยังไงพี่เข้มอ่ะ อยากบอกว่าจริงว่ะเทแน่จริงเขาบอกเออก็จริงอย่างที่ข่าวเขาบอกนั่นแหละแต่วันนั้นน่ะผมพูดไม่ทันพี่ไงที่ผมบอกว่าแอฟริกาเนี่ยไม่ใช่ขนาดเป็นสีเป็นสีผิวเขาคนก็ปากใจเชื่อไปแล้วแต่จริงประเทศอะไรขม่วงเหรอฮะขม่วงแง่รักแง่รักแง่รักไม่อะไรมีการเช็คแล้วเช็คสีแล้ว เห็นทีชูที่เพิ่งใช้ไปเออไอทีเก็มเข้ามาเยอะไหมครับไม่ค่อยได้เข้าไปดูเลยครับเออแสดงว่าก็ไม่ไม่ได้เจอแก๊งลบจิตหรือว่าแก๊งที่แบบหนึ่งตาวันนี้ก็เห็นคาตาแล้วผมว่าน่าจะเออไม่ใกล้ไม่ใกลหรอกผมว่าเนาะไม่ไกลหรอกเอออันนี้แถวนี้แหละแถวนี้แหละพอคัสปุ๊บก็เริ่มแล้วใครเริ่มเดี๋ยวจะเริ่มคนเริ่มเราเราสามารถพูดได้หมดเลยใช่ไหมใช่ได้พูดเลย ไม่ค่อยได้เข้าไปอ๋อยังครับเออหรือหรืออาจจะมีแล้วผมยังไม่เห็นแต่ไม่กลัวหรอพี่เทีนตัวความสู้อยู่แล้วเวลาใครแบบอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวไปหยิกก็พอหยิกก็พอถามใช่ใช่เออเก็บไว้ใช้งานขอบคุณครับได้ถามแล้วหนูไม่เอาไม่เดี๋ยวเราก็ได้